สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะพบกับมะปรางนะคะกับมะปรางนะคะกับ Smart News นะคะ ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกๆอาทิตย์นะคะ วันนี้ค่ะเรามีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ คือข่าวแรกนะคะเป็นข่าวค่ายนะคะที่มีทั้งค่ายวิทยาศาสตร์ ค่ายวิทยาศาสตร์ ค่ายทันตแพทย์ ค่ายแพทยศาสตร์นะคะ แล้วก็ ค่ายค่ายหนึ่งนะคะ ซึ่ง ค่ายผู้นำเยาวชนนะคะวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งใครเพื่อนๆที่สนใจนะคะก็สามารถไปดูที่บอร์ด Smart News นะคะบอร์ด Smart News บอร์ดนะคะได้ที่หน้าห้องนะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถาม ประชาสัมพันธ์ของห้องนะคะคือกองกนกนะคะ หรือน้องเก็บส้มนะคะ และน้องเติ้ลค่ะปริยาพรนะคะก็ตอนนี้กำลังปฏิบัติงานอยู่นะคะ ก็ เราไปดูเราไป ดูน้องเติ้ลกันนะคะ ว่า น้องเติ้ลกำลังปฏิบัติงานอยู่แล้วเกี่ยวกับอ่า ค่ายนะคะ และนี่นะคะก็เป็นบอร์ดนะคะที่ ห้องเราได้ทำขึ้นในวันสุนทรภู่นะคะ ซึ่งเราตั้งใจทำกันมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะติดตามผลนะคะว่าบอร์ดของเรานะคะผลว่าจะเป็นยังไงนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกค่ะต่อไปนะคะด้วยพาเหรดของสีแดงนะคะซึ่งพาเหรดเนี่ยห้องเราก็ลงกันประมาณสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนเก้าสิบนะคะ ซึ่งก็มีน้องเติ้ลนะคะกล้องมือกล้องนะคะกล้องสังเกตห้องนะคะก็ส่งพาเหรดนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะมาฟังสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่วันนี้ค่ะเราก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้กับ คุณแม่โอ้โห ตัดแบบเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตัดต่อออกนะคะจาก